โอ้
หายไปไหน
ย อยู่ใส่นอกความหัก
เป็นยังไง
โอ้โอ้โอ้
บ้าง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 
โอ้โอ้
บ้างบ้าง บ้างบ้างลา
อยู่ใส่นอกความหัก
ลาลา ลา เล ลาและยังคิดถึงเธอนะอ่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 ะชีวิตที่มีเธอ เมื่อกี้เรื่องนี้ฉันดูโหดร้ายอ่ะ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 สุดท้ายทะเลของฟ้าแสนไกลกลับมาได้ไหมยังคอย อยู่ไหน
กลับมาได้ไหมยังคอย
มาได้ไหมยังคอย
โอ้ อันนี้ไม่ โอ้
พอละ
เดี๋ยวลืมหมดเลย
ยังคิดถึงเพียงเธอ
The next version แม็กเหมือนเดิม มุกเปลี่ยนไปมาพร้อม
ค่ะ
แม็กเหมือนเดิมมุกเปลี่ยนไปแม็กยืนเหมือนเดิม แม็กยืนเหมือนเดิม
อ๋อ
มุกเปลี่ยนไปมุกเข้าไปใกล้ฝั่งนู้น Yes sir แขนอยู่ไหนเอามา
อันนี้เอาตอนที่สองใช่ไหมคะที่ทำอันเนี้ย
ตอนที่มันมีเบอร์
ได้ค่ะ ว่าหนู
ยืนฟัง มุกหันหน้าไปอ่า
คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ
เอา feel นำนะมุก ถ้าเต้นตามส่งกันมา
ไม่มีเสียกันใจดีๆเจอแล้วไม่เคยหวนกลับใครคนนี้มันไม่อยาก หา
ตื
ย่ใจ
น เห็นชัดๆแปดหนึ่ง
โลกใบเดิมที่สดใส
ห้าหก
ไม่เคยเป็นเหมือนเก่า
สอง
ฤดูกาลพลันเปลี่ยนแปล
สามสี่ ห้า
ง
กลับขึ้นหนึ่งสองสามสี่
ไม่มีฝนฟ้างามตามแบบสวยไหม
ห้าหกเจ็ดกลับมาเหงาช้าๆ
งามแห้งเหี่ยวขาดความรักเลยกำลัง
เดินเข้าไปหนึ่ง
หั วใจ
เป็นจังใดและนอกความหักเป็นจังใดและนอกความหักที่เคยหอมเคยกอดคิดหอดแล้วหนาวหัวใจ
สะโพก เดินคำว่าสัญญา
สัญญาไว้สิมามันมาไม้และคนปานขี้ฟ้าลืมฟ้าไหลลอยบอกให้คอยยังจำได้บ่คำสัญญายังจำได้บ่เงาสันใดบ่ทอกสิทาบ่ถอยคิดฮอดเด้อความหักแท้ป่านนี้อยู่ไ
เดินสะโพกช้าๆ
และยังคิดถึงเธอนะอ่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 ะ
ส
เดิน
ชีวิตที่มีเธอ
เดินเข้า
เหตุเหล่านั้นให้ฉันมีความหมายอ่ะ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 ว่าเธอทะเลของฟ้าแสนไกล
เดินกลับ ออกไปอีกออกไปอีก
บอกเธอได้ไหมยังคอย
หยุด
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
ขยับมา
โอ้โอ้โอ้
กลางขา
ยังไง บ้าง
เจ็ดช้าช้า
อยู่ใส่นอกหัก
ประมาณหนึ่ง
โอ้ ยอยู่ใส่นอก
เก้า
ไปไหน
ช้า ช้า
เป็นยังไง
ห้าหกเจ็ด and
บ้าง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  บ้างบ้างบ้าง
and
ลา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 และยังคิดถึงเธอนะอ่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 ะชีวิตที่มีเธอ
ห้าหกเจ็ดแปด กับ
เหตุใดโลกนี้ฉันดู
เล่น
โหดลาอ่ะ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 บนท้องทะเลของฟ้าแสนไกล
เล่นอะไรก็ได้เป็น feel ไป
กลับมาได้ไหม
เดิน
คอยโอ้โอ้
ห้าหก
โอ้ และยัง ถึงเธอ
หนึ่งสองสามและ
อืม
ยังคิดถึงเพียงเธอ
โอ้ โอ้ โอ้
โอเคแม็กถึงก็อึ้ง โอเค
เออแต่เท่ดีนะผม
ก็เบอร์นี้มันโอเคกว่า
มันดูแบบมีอะไรอ่ะดูแบบเป็นการผสมผสานแปลก
อืมมุกไม่ตายด้วย มุกต้องอย่างที่บอกว่า มุกต้องเรื่องถ้าสมมติว่าไม่รอดแล้วมุกต้องเปลี่ยนความรู้สึกขึ้นมา
คนร้องไห้อ่ะจริง
เออ ขำตาเล่น
ๆอ่ะลองจับอย่างนี้ไม่เปลี่ยนมา I hold you close ขยับใกล้อย่างนี้
I hold you close in my arms
ลองไป
I can't resist your charm.
ไอ้นี้ดึงมือเข้าหาตัวเองด้วยเว้ย ผู้ชายดึงมามากกว่า
เอาอีกละ Forever
Forever I hold you close in my arms
I can't resist your charm. Oh
แล้วเราเราลองใช้มือลองใช้มือนี้ ปัดผมด้านนี้แหละ
I can't resist your charm.
ก็เห็นแล้ว
เล่นทำไรพี่
แล้วเอ็มก็เอ็มเอ็มรับเอ็มเอ็มรับฝั่งนี้แล้วบิดฝั่งนี้ได้ไหม
มือทำไม่มือ
เขินนี่เหรอ
ไม่แล้วมือข้างไง ทำตัวไม่ถูกเลยพี่อ๋อโอเค
จับจับไม้นี้ I can
I can't resist your charm.
เอามือเอามือดีกว่า
พูดแล้ววันนี้ซ้อมใหญ่ขำอ่ะ
นี่คือ
คนอื่นนะขำ พี่ไม่ได้จริงๆ
แล้วก็ดึงต่างหูออกมา
ตลอดเวลา ยังอีกยังอีก
เอาใหม่เอาทำดิลองทำเสมือนว่าได้แล้ว
Forever
Forever I hold you close in my arms
I can't resist your charm.
โอ้ มันพัวพัน กันไปหมดเลยอะ ตั้งแต่อันนี้แล้วอะตั้งแต่จับมือแล้วไมค์มันบังกันไปหมดเลย
ไม่ต้องร้อง
ยังไม่ ไม่เอาไม่เอา
พอแล้ว พี่พี่ต้องหยุด
นอกจากนี้ที่จับมือนี่ ลองดิเอาไมค์ขึ้นมาดิ
ดูงงอะเนาะเราทำมันก็ดูงงอะ
ไปลุย
เอาใหม่ทำใหม่ทำหลายๆไปถึงไปกับ
Forever
Forever
I hold you close อยากทำอะไร เราจริงจัง
มันเป็นเข้าค่ายลูกเสือ
อ้าว กำลังสื่ออยู่
อ่า เออ ขอว่าแบบ Forever
Forever I hold you close in my arms I can't resist your
ตัดอันนี้ออกไป Your charm ตัดไป
อ่ะตอนนี้โอเคไหมพี่
resist your charm
ก็รู้สึกแนบแน่นดีจะทำอะไรต่อดีอะ
โอ้
เล่นไปเล่นลำตัดไหมคะ เอาใหม่
ก็
Forever ใหม่
Forever
Forever I hold you close in my arms I can't resist your charm
Oh
and love I'll be that
เปิดตัวหน่อย เปิดตัวทางนู้นเปิดตัว
I'll be that
ไม่ใช่ไม่ถึงว่าอย่ายืนอย่างนี้ ถ้าถอยมันแล้วจะได้เห็นเห็นตัวที่เปิด เมื่อกี้เราหันข้างหมด
I'll be that fool
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ My boy เหรอ
I'll be that fool อ่ะ Forever
Forever I hold you close in my arms I can't
ลดระดับมือลงมาดิ ลดมา
I can't
resist your charm
มันรู้สึกไหมหรือสูง
ดูดีนะ
I can't resist your charm. Oh,
and love I'll be that fool for you for you baby baby baby
sure
that you know
I don't mind.
Oh you know I don't mind yeah
โอเค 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 อ่ะ ไล่แต่แรกไม่ต้องร้องจริงก็ได้นะ ขอดูเรื่องก่อน
สามีเสียงแหบ
สามีไม่สบาย
อยากอยากให้แนบชิดกว่านี้ไหม
จูบเลยพี่อย่างนั้นอ่ะโอ้โหแนบชิดกว่านี้
โอเคตั้งเปิดมาจูบเลย
พอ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 ร้องขอร้อง
เริ่มจากจูบแล้วคลายออกมา
คือรักคือรักจูบเลย
เดี๋ยวก่อนนะ คนดูชอบเสพดราม่า
ใช่ไหม
ไม่แต่มันต้อง
แต่ความเป็นจริงนักร้องไม่ใช่ไหมอะไร
ถ้าเยอะมันจะดูแบบไม่จริงว่ะพี่ ถ้าเราไม่รู้สึกแบบรักเขาอ่ะ
ฉันรู้สึกนะ
เออถ้างั้นเราเริ่มจากการ
ฉันก็รู้สึก
นอนกอดกันที่พื้น
ไม่พี่ภูมิกอดอย่างนี้อ่ะพี่ภูมิกอด
เราจะนอนร้อง
กอดข้างหลังเนี่ยนอนกอด
เราจะนอนร้องโอ้โห
ไม่
ดูเหมือนแบบ
แล้วขึ้นยังไงเอางี้ขึ้นยังไงก่อนขึ้นยังไง
เหมือนเล่นเล่น Lion King อยู่เลย
นี่เป็นลิงบาบูน
เอาถูกไหม
นี่เอาแค่พอดีพอดีเป็นนักร้อง โอเค
แล้วพูดเองจบเองมา
ติ้งดุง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 
สายตา
My love, there's only you in my life, the only.
สายตาอีก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่